ถ้าคุณกำลังมองหาแอมป์กีตาร์ไฟฟ้าไซส์มินิพกพาสะดวกจะไปที่ไหนก็ซ้อมได้ Belcat ได้รวมทุกอย่างไว้ให้คุณแล้วครับ กับ Belcat Mini จี เอ็น สาม ครับ
Music Arms
แอมป์กีตาร์ไฟฟ้าไซส์มินิง่ายต่อการพกพาใส่ถ่านได้ เป็นรุ่นเริ่มต้นครับสำหรับคนที่มองหาแอมป์กีตาร์ไฟฟ้าราคาเบาๆ หรือใครนะครับที่เป็นสายเดินทางเนี่ยเราต้องการแอมป์ซ้อมไซส์เล็กๆนะครับที่แบบสามารถใส่กระเป๋าเดินทางไปที่ไหนก็ได้ Belcat Mini จี เอ็น สาม ครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับช่องใส่ถ่านนะครับแล้วก็พอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับที่เป็นแบบเดียวกับมือถือที่เราใช้งานเลยครับทำให้เราเนี่ยพกสายชาร์จแค่เพียงเส้นเดียวนะครับก็สามารถใช้งานกับแอมป์จิ๋วของเราได้ด้วยสำหรับตัวนี้นะครับเราจะได้ทั้งเสียง clean เสียง Drive อ่อนๆนะครับสามารถปรับไปจนถึง Drive แบบแรงได้ครับมาที่หน้าตาของเขานะครับ ตรงด้านบนนะครับ ก็จะเป็น knob สาม knob ด้วยกันนะครับ ประกอบไปด้วย gain tone นะครับ และ volume พร้อมกับปุ่มเปิดใช้งานเสียงแตกหรือว่า Drive นั่นเองครับ และปุ่มเปิดปิดเครื่องครับ มาที่ด้านหลังของเขากันเลยนะครับผม Input เป็นแบบสายแจ็คกีตาร์ที่เราคุ้นเคยเลยนะครับผม แล้วก็มีพอร์ต เอ็ม พี สาม in นะครับ สามารถเปิด backing track นะครับ และเล่นไปพร้อมกับเสียงกีตาร์ของเราได้เลยครับต่อมาเป็นพอร์ต phone ครับสำหรับการใส่หูฟังเพื่อซ้อมคนเดียวไม่รบกวนใครครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจแอมป์กีตาร์ไฟฟ้าขนาดจิ๋วนะครับที่สามารถพกพาไปที่ไหนก็ได้ เราจะซ้อมตอนไหนก็ได้ สามารถเก็บใส่กระเป๋ากีตาร์ได้เลยเวลาเดินทางนะครับจะเป็นมือใหม่หรือว่ามือโปรนะครับก็สามารถใช้งานได้ และที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับบอกเลยว่าราคาเนี่ยไม่ถึง หนึ่งพัน บาทครับสำหรับคนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปลอง test สินค้าตัวจริงนะครับได้ที่ร้าน Music Arms ทุกสาขาเลยนะครับผมหรือว่าใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบเลยนะครับสามารถสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ได้เช่นกันครับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับฝากเจ้า Belcat จี เอ็น สาม ไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Music Arms ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ
Music Arms.